2 1 ไปเลย
สวัสดีครับ P4G ผมป่านคงอีกครั้งแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่ที่งาน Thailand Game Show 2022 ซึ่งห่างหายกันไปถึง 2 ปีกว่า เพราะเนื่องจากกระแสของโควิด ในงานนี้มีบูธของเกมโดยรวมราวๆ 9 บูธนะครับผม 8 90 บูธ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละบูธเลยนะครับว่าแต่ละบูธเขาเอาเกมอะไรมาออกกันบ้าง โอเค เข้าไปดูกันในงานเลยครับ ต่อไป
ไปไหนครับ
เข้างานสิ
ไปเนี่ย
ครับผมก็มาอยู่ในส่วนของบูธของ Level Infinite นะครับ นั่นก็คือเกมนิเกะที่หลายคนรู้กันดีว่าเป็นเกมเด้งเพื่อเธอ <laughs> เล่นมือเดียวได้ อีกเกมหนึ่งที่มีการเปิดตัวกันในงานนี้ครั้งแรกเลยนะครับก็คือเกม Dragon Nest 2 ซึ่งถือว่าเป็นเกมมือถือของ Dragon Nest ที่ได้มีการแปลงเป็น MMORPG เต็มรูปแบบ ส่วนของเกมที่ 3 เขาก็ได้มีการนำเกม PUBG Mobile เกม Shooting Battle Royale ยอดนิยมที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับ ก็ได้มีการมาออกบูธร่วมกิจกรรมกันด้วย MMORPG ของใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสดังในขณะนี้นั่นก็คือ Power of Fantasy ซึ่งเป็นเกมที่สามารถเล่นได้ทั้ง PC และก็มือถือนะครับ ซึ่งก็ล่าสุดได้มีการอัปเดตเวอร์ชัน 2.0 แล้วก็มีการลงแพลตฟอร์มดังอย่าง Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ในบูธนี้ก็จะมีการมีกิจกรรมมาแนะนำเกมรวมไปถึงแคมเปญโปรโมชั่นของค่ายเกมนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาดูกันได้เลย และมากับบูธครับผมบูธของเกม Warrior of God นะครับซึ่งถือว่าเป็นเกม strategy หรือเกมแนวสร้างเมืองที่คนเล่นสามารถสร้างเมือง สร้างกองทัพแล้วก็บุกตีชาวบ้านได้ แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้คือเป็นเกมภาพกราฟิกแบบ 3 มิติ ซึ่งจะทำให้คนเล่นสามารถมองมุมกล้องได้หลากหลายยิ่งกว่าเดิม แล้วก็มีภาพที่ดูสวยงาม แล้วก็ไม่กินสเปคมากอีกด้วยนะครับ อีกบูธต่อมาก็คือเป็นบูธของทางเพพาร์คนะครับซึ่งก็หลายคนอาจจะรู้จักในนามของเอเชียซอฟนะครับซึ่งก็สำหรับบูธนี้ก็จะมีการขนนำเกมในเครือเนี่ยที่เขาออกกันเพียบเลยไม่ว่าจะเป็น Tales Runner Rallion หรือแม้แต่เกมใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้อย่าง Lost Heart ก็มีการนำมาโชว์กันในงานนี้รวมไปถึงมี demo มาให้ทดลองเล่นกันด้วยนะครับผม และอีกบูธหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือบูธของทางญี่ปุ่นที่ได้มีการเอาเกมใหม่ๆมาเปิดให้ลองเล่นกันในงานนี้ที่ งานนี้เท่านั้นนะครับก็คือบูธของทางบันไดนัมโคซึ่งสังเกตคือจะมีเกมตัวอย่างใหม่ๆอย่างเช่นโดราเอมอน Story of the Season หรือโดราเอมอนปลูกผักภาค 2 นะครับแล้วก็เกมอย่าง One Piece Odyssey ซึ่ง 2 เกมนี้ได้รองรับภาษาไทยอย่างเต็มตัวอีกด้วย นอกจาก2เกมนี้แล้วก็จะมีเกมอื่นที่มีการเอามาให้ทดลองเล่นกันด้วยซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ามางานนี้คุ้ม เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศเขาก็มี demo ของเกมนี้ไปให้เราเล่นกันก่อนใครเลยแหละครับ แล้วก็นี่ถือว่าเป็นบูธยำรวมหลาย ๆ เกมมารวมกันเลยนะครับก็คือบูธของ App Gallery ในบูธของบูธเนี่ยมันจะมีเกมมาให้เปิดลองเล่นหลายเกมมากที่เป็นในส่วนของเกมมือถือเรียกได้ว่าถ้าสงสัยว่าเอ้ยงานเกมงานในขนาดนี้เนี่ย อาจจะไม่มีเกมที่ถูกใจคุณมาที่บูธนี้ได้เลยเขาจะมีเกมหลากหลายแนวมาให้เขาลองเล่นกันซึ่งไม่แน่ว่าเกมที่คุณชื่นชอบหรือถูกจริตอาจจะอยู่ที่บูธแห่งนี้ก็เป็นไปได้ และก็เรียกได้ว่าเป็นบูธที่ได้รับความสนใจจากคนเล่นในงานอย่างมากกันเลยทีเดียวสำหรับบูธของ HoYoverse นะครับซึ่งได้เป็นการขนเกมทั้งหมด 3 เกมนำไปงานนั่นคือ Honkai Impact 3 Genshin Impact แล้วก็ Star Rail นะครับผมซึ่งก็โอเค Honkai Impact 3 ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเกม ARPG ที่อยู่มา 5 ปีแล้วนะครับผมที่มีจุดเด่นเรื่องของเกมแอคชั่นที่มีภาพเป็นอนิเมะส่วน Genshin Impact ก็ถือว่าเป็นเกม Open World Single Player ที่มีโหมด Co-op ซึ่งโดดเด่นเรื่องของ story แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดูจากขนาดของคนต่อแถวแล้วก็คงจะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากกันเลยทีเดียว และสุดท้ายก็คือเกม Star Rail ซึ่งถือว่าเป็นเกมลูกคู่ขนานของทาง Honkai Impact 3 เรียกว่าเป็น Multiverse ก็ได้นะครับผมโดยเกม Star Rail จะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับผมซึ่งก็ แถวยาวจริงๆ แล้วก็อีกหนึ่งบูธที่ได้รับความสนใจจากคนเล่นอย่างมากเลยนะครับก็คือบูธของ Rock Game ซึ่งก็ได้มีเหล่าเกมดังๆ อย่างเช่นValorant ที่เป็นอีกหนึ่งเกม shooting ขวัญใจของคนเล่นเกม รวมไปถึงเกมอย่าง LOL ก็ League of Legends ก็ได้มีให้เอามาลองเล่นกันพร้อมกับร่วมสนุกและโปรโมชั่นต่างๆในงานกันอีกด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งแรกของงานประเทศไทยนะครับ ที่บูธของทางเซกาได้เข้ามาจัดงานออกบูธกันในงานเกมของบ้านเรานะครับ ซึ่งก็ที่เห็นคือเกมตัวที่เขาออกมาคือ Sonic Frontier ที่ถือว่าเป็นเกม Sonic ตัวแรกที่เป็น Open World นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ ในงานก็สามารถให้คนเล่นเกมสามารถมาลอง demo เกมกันสดๆในงาน นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของเกม Persona Royal ที่ได้มีการเอา demo มาของเราเช่นเดียวกัน และก็ถัดไปอีกหนึ่งบูธ ข้างๆก็จะมีส่วนของบูธของโปเกมอน Scarlet Violet นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเกมโปเกมอนภาคล่าสุดที่ ได้มีการเปิดตัวให้เล่นกันใน Nintendo Switch นั่นเองนะฮะ ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับภาพบรรยากาศคร่าวๆของงาน Thailand Game Show 2022 ในครั้งนี้ที่เรียกได้ว่านี่ขนาดว่าเป็นวันแรกนะ เราก็มีเหล่าคนมากมายทั้งคนเล่นเกมทั้งคอสเพลเยอร์รวมถึง partner ต่างๆ หรือท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาร่วมสัมผัสกับงานมหกรรมเกมที่ได้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่ง ตัวงานจะจัดในวันนี้จนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เดินทางสะดวกทั้งรถยนต์และก็ MRT จอดถึงปุ๊บขึ้นมาเจองานเลยนะครับผมก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมมาเดินเที่ยวกันนะครับผมโอเคแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ